โอ้กลับปีงือเลยพี่น้องเอ้ย
เอาพยางมาปูนอน
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางเข้าป่าแล้วทุกคนนะ ก่อนอื่นก็บำรุงร่างกายก่อน ก่อนเดินทางนี่
โด
พันแอดฟอร์มมาเนี่ย
ดีมาพี่น้องกินข้าวนำกัน อาหารเช้า
มื้อนี้มากินข้าวอยู่เพื่อนพันแอดนะ ก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทาง มีแต่เนี่ยหลายกินแนวกินเลย
ยังอะนะอบยังอะนะ
นั่นละว่านนี่ละ หมูว่านนี่ละ
โอ้ของแท้ของแท้เอา เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวมื้อนี้เดินทางไปกับสี่คนสี่คนเนาะพันเนี่ย สี่คน
มีแขกพิเศษมานำ
มีอัน แขกพิเศษมาแต่ฝั่งไทยพุ่นเลยทุกคนนะเพิ่นสิมาเดินทางเข้าป่านำ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาจำแจว <laughs> เดี๋ยวพาเพิ่นไปหาจำแจวก่อนนะ เอามื้อนี้เอาคันนี้ไปได้มื้อนี้ เอาอันนี้ใส่อันนี้มัน เฮาใส่พวกกล่องพวกหยังมันก็ใส่เสื้อผ้าใส่หยังก็มันบ่เปียกเด้ฝนตกส่ำใดก็บ่เปียกเฮาเลยเอากล่องอันนี้มาใส่คันนี้นะ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปมื้อนี้ โอ้ จักมันยังเนาะมาลุงพุงผัวเนาะ
มนุมาเนาะครบหมด
ครบหมด นะ โอ้ ส่วนอันนั้นเพิ่นมาจากฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่น อยู่เฮือนพ่อบ้านดองนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวจะหน่อยยังเดินทางไปทุกคนนะ เดี๋ยวไปรอบนี้ก็จักแนได้แหละ ไปก็เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาเลาะจำจงจำแจวกินหน่อมงหน่อไม้ไปว่าซั่นล่ะทุกคนนะถ้าเกิดว่ายังบ่ได้ก็ <laughs> แต่ว่าไปกับพ่อบ้านดอง บ่ต้องห่วงของกิน หาได้หรือบ่ได้ก็ได้กินอยู่ละเพิ่นเตรียมไปเต็มอยู่แล้วแถวกะลกรถเพิ่นนะฮะ เพิ่นวางแผนมาดี <laughs> เอายังมาเนี่ยฮะ
มันมาโทเออ
ทัว เหมือนไปหาหลักเอาแถวทางหน้าเขาน่ะ
โท เราเก่าแล้ว ปลูกเอง
เอาปลูกเองบ่
ปวดสาร
อันนี้แบ่งมานะ
เอาเถอะ เออ
โอ้เพิ่นแบ่งให้เอาขึ้นผู้ได้เนี่ย
ยันมีแนวคิด
เพราะว่ามีอ้ายเพิ่นมาจากกันผู้ใด
สบายดี
ฝั่งไทย
สบายดี
แหละเดี๋ยวสิพาไปหาจำแจวได้ ได้อยู่ดิเนาะ
หาลุยหาลุย
หาลุย
เดี๋ยวไปหาอึ้งมาปิ้งนี่
แม่นแล้วฝนตกแห้งช่วงนี้ฮะ ต้องรอขึ้นไปหากันกบกันอึ่งอยู่เทิงภูแหละ น่าสิมีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่
มื้อนี้เฮอบ่าวไก่กับพานแอดเพิ่น
พันแน่น
เป็นไกด์เฮอ บ่าวดมเลยเป็นผู้นำก้น
<laughs>
เดี๋ยวจากมือละโซ่มือดินบุญ
ได้
เจ้าเฮ็ด
บั้งไฟ
โอ้ได้
อ้อจัก
เอา พาไปหาเห็ดพ่อบ่
ขึ้นเอาก็ได้
กันไม่ได้เฮ็ดเพาะกันอยู่ ใครอยู่เด้อเพิ่นเตรียมไปนำ
ห้อย
กันฉันได้ตำแจ่วได้
ไม่ใช่ครับเขาว่าบ่มักมันได้
หมอลองชิมเบิ่ง
ลองซิบ่นี่ฮะ
ที่เหมือนหลายผู้ละ
บ
ชิมเบิ่ง่
ดูเหมือนมันลายผู้นะ
การเดียวนี่นะ
อิ่มโพดบ่
โอ
เดี๋ยว้มื้อหลังเราเปิ้มมากบหน่วยมันไว้
ย เอา โอ้ทางนี้ก็เตรียมมัน ให้อัน หัวหน้าเพิ่นนี่ก็ได้อยู่แล้วนี่บ่ดูหยังนี่ ขนม
ขนมตะ
กบหมดเนาะ
อยู่ยันหิว
ตั้งห่วงผู้ว่าเลยเนาะญาตินั้นเพิ่นหิวบ่
อยู่ ยันโฟหิวเอ้ย
<laughs> เอา
ยันทางโฟทางเบาไก่เล็กว้าว
โถ่ หอม
หอม
โอ้เอาสองขั้นนี่บ่มื้อนี้ฮะ
แม่นคนละขั้นเลย
คนละขั้นเนาะเอา แต่ว่าเอาอัน
จังละรอดจำเลือได้นี่
เดี๋ยวเพิ่นเอาขั้นใหญ่ๆนะไปซั่นดอก
มือ ก็มีแต่นำก้นแล้ว
ยากได้คันนะ
ยันหามซอย
แม่น
คันใหญ่มันหนัก
แม่นมันหนักกะลี
เพิ่นจะได้ขั้นน้อยๆอยู่ขั้นเฮ็ดแบบนี้
แม่นเลย
มันยังหามง่าย
ถ้าแบบนี้มันเบา สบาย แต่ต้องยกทั้งหน้าสูงแหน่จักหน่อยอันนี้ของเฮาซกข้างหน้ามันตายเฮาเลยเปลี่ยนใส่ซกหน่อยนะ ตอนนี้ก็ พากันมาฮอดหมู่บ้านอีกบ้านสุดท้ายนี่ทุกคนเนาะ แล้วก็พากันมาพักผ่อนกัน พาอันบ้านเอกไม่นั่งแย่งผู้สาว
แม่นนะ แม่นมาแย่งน้ำกันนี่บ่
<laughs> มันรุดแล้วนะฮะ มันมีน็อตจับ ปุ๊ทางไงอันนะเพิ่นก็หายางรออยู่เบิ่งได้ไปลักขึ้นเฮือนเขาได้
เราเนาะ
ได้เมียอยู่พี่เลยได้
ได้เมียอยู่นี่เลย
เอาจังได๋พ่อบ้าน คือว่าครบหมดอันเครื่องจอดเครื่องหยังกะ
ขี้ค้านเห็นช่างจอดแล้วนะบัดนี้
เออ
มีครบหมดยางจอดมี3แผ่น ลอดยางที่จอดก็มีเหล็กงัดมี
สูบพร้อม
สู้พร้อม
หากแต่บ่เฮ็ด
แต่ บ่เฮ็ดเลย เห็นเพิ่นเฮ็ดเด้
แนมเห็นสร้างเพิ่นเลย
ในเห็นช้างแหละขี้ค้านทันทีถ้าอยู่แต่กลางป่านี่บ่บอกก็ได้เฮ็ดเอง
นะ จำเป็นเลย
สบายอย่างรถที่บ้างนักก็นี่ยังเฮ็ด
เออเอา
ก็ไปให้จังจูเจ้า
ง่ายๆ
ชื่อหยังไม่เท้า
ได้ชื่อยังรู้ ไป
ส่งแล้วมาละ
บ่ได้ไปหา
นะ
เลาะทางใดบ่
ชื่อไม่ใช่บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เบิ้ลแหละ
ว่าดอกเบิ่งราศีแม่เฒ่านี่คือคนมีเงินเท่าใด
บ่มีเงินแล้วลูกเอ้ย มีเงินแล้วเท่าแล้วนุ่ง เท่าแล้วมาเงินมาได้ใช้
เงินอยู่เพื่อนบ่ได้ถือมา
เอ้าคุณมั่นเลยจ้ะ
เงินมันนั่นเด้
เป็นคนมันไปกันยังบ่ฮอดอันนี้
ว่าแล้วไปบ่ได้แล้วเนาะเจ็บหลังบ่
เจ็บแอว
จักปีอายุปีนี้จักปีแล้ว
เจ็บแอวนี่ลูกเอ้ย
บอกเจ้าอายุจักปีแล้วไหมเท่า
จักแล้ว
อ๋อ
เรามีจัง
50 ก็ 60 ปี
ว่าจักปีไปถามว่างั้นเราก็
50บ่
50 50
มีแม่น
แล้วว่า 50ตอนนี้ได้
50 60แล้ว
บ่น่าสิกว่าเนาะ
จักแล้วหนู
บ่ดีแล้วบ่ถามแล้วว่าอันเจ้าอายุจักปีแล้วเราพัดสิว่าจักแล้วยามเฮ็ดบทออกนั่นเด้ลูกเอ้ย
<laughs>
5 ปีก็
น้องเรา
50 60 บ่จักแล้ว
จำบ่ได้แล้วว่ะ
บ่จัก
นี่
เราบ่จัก
เพราะว่าคนแต่ก่อนนี่เขาบ่ได้จื้อ
ไปที่นี่ฮอด
แม่นแหละ
อายุคือเกิด
นี่ก็ยังบ่ฮอด
สมัยตะกี้
แล้วคือเกิดเลย
เขาบ่ได้นับบ่
เจ็บแอวนี่
นี่แต่ว่าค่อยคาดเดาแล้วว่าอายุมา60 ปลาย
ได้นับบ่ได้นับ บ่ได้นับปี
แม่นๆประมาณนี้
อยู่ราว 68หรือ 70นี่
เออ
อาจำนี้แล้วอันนี้เอานะเฮาคาดเดาผู้เฒ่าบ้านเฮา
แม่นแหละ พอเบิ่งเล่าก็ยังสวยยังงามอยู่
เจ็บแอว
บ่
นะแม่เฒ่า
เด็บเป็นไป
ก็เดี๋ยว 15คือนั่นโยบ่ได้
นี่
วันนี้เฮา
เฮ็ดไปนี่ครับ
จอดยางแล้วนี่
แม่ 15ลูก16บ่
จะเดินทางต่อได้พี่น้อง
เนาะ นี่ก็เดินทางต่อไปทุกคนนะ เดินทางเข้าสู่พื้นป่าพุ่นแหละบัดนี้ โอ้ ทีมงานก็ไปก่อนละ อ๋อโถ อันนี้มันอันน่ะใส่นะเดี๋ยวเราใส่ผดใหม่นี่ อันนี้ถ่ายมันนี่ ขี้ดินมัน ขึ้นใส่หมดอะ แล้วเอาบทใหม่ ซุกใส่ นี่พอฝนตกนี่ก็ตามทางนี่ก็ น้ำเริ่มอังเลย นี่พอใส่ซกต่ำนี่น้อยเดียวก็ คุ้งจักเลย โอ้ รถดับนะทุกคน โอ้ สู้นำอะไรเลย นี่เอาให้น้ำมันออกก่อน น้ำเต็มท่ออยู่ อาจจะเป็นที่กอบหัวเทียนนะมันบดีมันถึงนำถึงยังเลย มานี่เจอแหย่กำลังสิลงหูนะ จักเป็นเห็ดหยังลับๆลอยๆอยู่ นี่ จับเรียบร้อย ขึ้นมาฮอนนี่นะเห็นบางให้อัน แต่ก่อนมันเป็นกบบางให้ใหญ่เลยทุกคนนะนี่ แต่ว่า ฮอนย่ำเนี่ย คือมันออก เป็นบางให้แข็งๆอันนี้นะ เอาตอนนี้ก็เราเดินทางขึ้นมาฮอดด้านเลยทุกคนนะ แต่ว่ายังบ่ถึงที่พักเฮาได้ที่พักเฮาน่ะอยู่เทิงพุอีก ยังอีก ผ่านอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านสองด้านที่สามพอดีแม่นเลยนะ เฮาสิไปอยู่พุเพราะว่า โซนหา แบบเห็ดเพาะมันสิออกหลายเด้ทุกคนนะเฮาว่าอยาก พาเพิ่นขึ้นมาหาเห็ดเลยหาพวกเห็ดเพาะหยังนะถ้าเกิดว่ามันออกนะทุกคนนะ บ่ฮู้ว่าแถวนี้มันออกหรือยังแต่ว่าบ่อนอื่นมันออกเลยนะเอา เดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันทุกคน ตอนนี้พันแอดก็กำลังตามมานะเดี๋ยวเรามาฝากอยู่นี่กันจะข้าวหนึ่ง พอดีเห็นกงมาให้ในนี้เราก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง พู้นแหละเส้นทางที่เราขึ้นไปกัน เดี๋ยวเราไปต่อบัดนี้ เอาเดินทางไปนำกัน โอ้มานี่เจอเห็ด
แต่ได้มาอยู่นะ ฮะ ยังนะเฮ็ดยัง เฮ็ดเพิ่ง
แม่นบ่
ใช้เขาอยู่นะ
คือได
นอนเอาอยู่นี่
อ๋อ
นะ
มาฮอดก็จองที่พักก่อน โอ้ยบ่ถึง
นี่มันนอนบ่ใกล้กันนี่เฮ็ดอะไรนี่ เอาข้างนี้เลยเนาะ ฝนตกปุ๊บ แล้วก็ทำ
พูดละ เข้าในเลย ฝนตกนี้มันใหญ่บ่มาฮอดแล้วรบก่อนแล้วบ่
อันกัน
เอออันกันหิวบ่เนี่ย
กันหิว กินลิ้น ของแท้บ่ทันมาดอกบ่แอบบ่ทันมา
เออ
เดี๋ยวนั้นบ่แอบก็ถือตะไลตะไลมาดอก
นายบ้าน เออแม่นเลย
มีดอก
ปกติบ่ค่อยพลาดได้
บ่พลาดคำบ่แอดไป แต่เฮาก็นั่งท่าเลย
แม่นเลย
เดี๋ยวเฮาบ่ได้มีเพียง
เฮามีอยู่เด้ของกินกะ
เดี๋ยวขนมขนม
โอ้ อึงอึง
เออ
อึง
นั้นมันไปแบบไว้
อ่า
ไปหายังตื้อมีหอน เห็ดเพาะอ้อหรือว่าเห็ดเพาะเนี่ย
มื้อนี้ ปิ้งอึ่งแม่ไข่นี่แหละ มีแต่ว่าอึ่งแม่ไข่บัดชัวออกมาหรือมีแต่แมงเมา <laughs> อึ่งแมงเมา มันมีช่องระบบด้วยอึ่งนี่
อันนี้ไข่
อันนี้ไข่แม่นบ่
ของแท้
จุดพักเฮาพี่น้อง
เพื่อผลเลวกับอึ่งอยู่ โอ้ยปิ้งอึ่งก็เลวกันอยู่ ตาได้กินอยู่บ่
ส่วนสุกอีนะอยู่ในนา
สวนซุป แล้วก็เราได้กิน เมี่ยงถั่วอัน โอ้กับปีงือเลยพี่น้องเอ้ย เอา
จักสิแสบน้ำอันผู้ตั้มหรือว่าสิแสบน้ำผู้อันบีบมังนาวเนาะ
<laughs> มือล้างแล้วบ่เพราะว่า
โอ้
ล้างมือแล้วบ่
น้ำอยู่คืนนี่เด้
โอ้ซิมดูซิมดูซิมดู
บ่ค่อยจะเถิมอีเดี๋ยวนี้
ซิม
โอ้ซิมบ่
ซิมซิมก่อน
บ่ต้องซิม
ฮะ
มันคาดอยู่แล้วแล้วลึกไปแดะนะ
บ่แซ่บอยู่แล้วบ่ เดี๋ยว
คาดบ่ได้อยู่แล้ว
เบาดงซิมนะ
ซิมมึงดู
แซ่บแล้วพ่อบ้านไม่ต้องเอาถึงอื่น มันแซ่บแล้ว
คาดว่า คาดว่ามีแซ่บกะมันบ่มีเลย
นั่นล่ะ มันแซ่บแล้ว
มี หาอึกแล้วกัน
ขึ้นมาป่านนี้แล้วมันแซ่บแล้ว
โมงแล้วนี่
โอ้โหอาจารย์
แนวใด
เคยละเคยละ
ไก่แล้วบ่
หลังหรือว่าเอาแบบ ยืนกลางๆอยู่
เออ บ่สำนันละปริงาม
ยังบ่ดม
นี่อึ่งกะ อึ่งแม่ไข่ เหมือน
กินพอไข่นี่นะ
เหมือนอึ่งไข่เมาได้ มันมีอยู่สองรูปแบบได้อึ่งนี่ อึ่งไข่เมากับอึ่งอัน ไข่แท้ๆนี่
จริงคือ
อันนี้ไข่แท้ๆเลย
อันนี้ก็เหลือคือเป็นหอยโปรโตเตสอันนี้ ชิ้นแห้ง
นี่ฮะ
ไปยิง
กินหมูกินหมู
มาพี่น้อง
ไปยิงเอาอยู่ใช่นี่
มากินข้าวกับทีมงาน
เออ
พ่อบ้านดองแล้วก็ พานแอดแล้วก็บ่าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ หมดชมเก็บชม
เออใส่หมดสม ตำมัน
มาเท่าแล้ว
ตำบักทั่วใส่หมดสม
มันไม่มีเด้
เออนี่ ไก่อยู่อัน อ้ายเล่าขามมา ตั้งแต่ผู้นำมากินอันตำบักทั่วใส่หมดสมเนาะ
เคยกิน
บ่เคยเลย
ถามแล้วเด้อเราเคยกิน
บ่เคยกินอยู่บ่ตำมันถั่วใส่หมดสม
มาฮอดปีแล้วเอ็นเอาเลยให้กินกันแล้วได้กินแล้ว
ก็ต้องได้กินเนาะจำเป็นเลย
ข้าวจำเจียวกันละกินมาฮอดปี
เอา
เราเลิกกันละแซ่บเบิดละบรรยากาศมันดี
เออแมนแมนแมนบรรยากาศคัก
เลิกก็กินแล้วบัดนี้นะ มีคือเนาะ
บ่นอนเขาได้
เออคืออยู่
เอาพยางมาปูนอน
เอาฟดเอามาปูนอนดิ อันนี้ได้แต้มหนึงนะ
เอาจำนึงนะอันนั้น
กู
นอนทาง
เออมันทาง
คือมันตกเอาฝนมันเนาะ
เดี๋ยวนะ
ตกก็ดี
เวลาเก่า
ก็ดี
งานตกขำ ตก ไม่ได้
อ่ะ อึงก็อึง แม่ไข่เด้อนี่ มีแต่ไข่มันโอ้โหดู แซ่บคือเก่าเนาะ กินข้าวอยู่ป่านะ ทีแล้วต้องทำไอ้ใหญ่เป็นนี่แหละ
กำลังละซิม
เออ
กำลังซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เอามากินข้าวปลา
กินข้าวปลา ห้าไม้เสียงเม้งพี่น้อง
แม่นเลย
ข้าวจำเกลือกระแซ่บ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้ได้ปิ้งอึ่งแม่ไข่ แซ่บกว่านั้นเป็นพันเท่า
แม่นแม่น
นะมากิน
แห้งคักเนาะ
คนรู้ใจ
อืม
เฮงแซ่บ
เอา โอเค
เพราะบ้านดองมีอ๋อเลย
บ่ปากบ่เว้าเลยนะตั้งนะ
เว้ากินอย่างเดียว
ทำอย่างเดียวเอา กินข้าวน้ำกัน มีตำตัว ปิ่งหมูปลาพวันดอง มันก็ อึ่งนี่อึ่งไม่ไข่
มันตัวเนาะ
ควันออกทุย
มันคักเลย
เขามาแต่พูดโอ้เยอะแท้ๆได้บาง โอ้ย
ไหนได้เพียงปัด หากกินข้าวอิ่มนี่พอวุ่นกับข้าวอีละ
แมลงแบบมีกินมาใช่
เออ
แมลงมันเย็นเยอะ
เออเอา
มาเข้าไว้ก่อน
มันเว้าอยู่น้ำทองนี่มัน กินอยู่ตลอดนะ
ยากเนาะ
เนี่ยนะ
หาเงินนี่ก็เพื่อท้องกับปากนี่
อันเดียวนี่แหละ หมูปะนี่แหละ
ยากน้ำเพิ่นนี่เนาะ
เนี่ยนี่
บ่หาเงินนะ นี่แม่นน่ะนำได้หลายมองบ่
เออบ่แม่น
บ่แม่นยากน้ำหลายมองบ่
บ่แม่นมีหลายบ่อนตั้นก็มาจากพันแหนนี่ฮะ บ่ได้ได้
เออได้หลายมองกันยากได้
เอากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวพาหาเลาะแถวๆนี้แหละทุกคนนะ หาเลาะเบิ่ง แต่ก่อนนี้ น้ำในนี้มันแห้ง น้ำในนี้มันแห้งนะมันสิเหลือตั้งแต่อยู่โซนลุ่มนะทุกคน พอฝนตกนี่ก็มันไหลมาตามสายห้องนี่มันก็ลงนี่ และเป็น สมน้ำมันขังอยู่ในนี้นะปูปลาก็พอมีอยู่ได้ในนี้นะ โซนลุ่มนะน้ำใสใส โอ้จุดที่เราอยู่กัน ฝั่งตรงข้ามฝั่งนั้นเป็นถ้ำ เราสามารถเข้าไปหลบฝนอย่างใดสบายเลย แล้วก็พากันนอนก็ผูกเป้นอนแถวๆนั่นแหละ ตามกกไม้ ส่วนเทิงๆนี่มังไห้สุกเลย แต่ว่ามังไห้หน่อยทุกคนมังไห้หน่อยนี่บ่ปานใดเด้บ่คือมังไห้ใหญ่ นี่มีชาวบงชาวบ้านเข้ามาหาอยู่หากินนะแล้วก็มาตัด ยังไว้ในนี้ตัดไม้เฮ็ด กลางเต็นท์กลางหยังอะไรทุกคนนี่ ถ้าส่งคนก็พู้นแหละเขาขึ้นไปนอนเทิงหรือว่านอนนั้นถ้าเกิดว่าคนน้อยเขาก็นอนนั้น จุดเทิงก็สามารถนอนได้ และ ทางนั้นก็เป็น เถอพินเขาขักกันเลยได้ โอ้ในนี้และขักกันเลยนี่ทุกคน ว้าย โอ้ มีหดคาบงูทุกคน แต่ว่าทางในนะ เอามาหลายเถื่อเลยแต่ว่าเขาบ่เคยขึ้นมานี่ทุกคน โอ้เป็นเพิงเข้าไปเลยนะ เป็นถ้ำลึกเข้าไปเลย โอ้ โอ้ เหมือนมีคนนอน ขามงูกะ แต่ในหันเนาะ บ่หัวมันเลิกลงทำได้ทุกคนมันเป็นถ้ำลงไปพู ถือว่ามาโซนนี้ก็ สวยงามทุกคนแล้วก็ เป็นบ่อน พักเช่าได้สะดวกสบายเลย เหมาะอันแก่การเข้ามาป่าช่วงหน้าฝนนะนี่นะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งทีมงานเฮาก่อนพากันเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวเฮามาอยู่นั่นนี่ฮะ นำใส่นี่คักเลย อะไร เตรียมที่พักที่เช่าบ่บานนี่ ท้องตึงแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นว่าอัน มองกกนี้เป็นตะนอนเพิ่นว่า
เออหมอเจาะเลย
<laughs> เมื่อวานมามอง่นี้เนี่ย
นี
นอนคักเพิ่นว่า
แม่นละ
เพิ่นได้ประสบการณ์เด้ ต้องซื้อเพิ่นเด้
เอาเดี๋ยวมื้อแรกนี่แหละ ระวังเด้อเห็นมัน มาก่อยๆอยู่แถวนี้แหละเนี่ย จักมันสิขึ้นส้นได้แล้ว
มันมากินมะขะเมกบ่
มักย่างมักย่าง
โอ้มาอย่าง
โอ้มักย่างอยู่เทิง มารถนั่นขี่ยอดลงมาใส่ซะเนาะ
เออก็ย่อมย่อมย่อม
โอ้โหย
ยอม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 ถือขี้
จำเป็นเลย <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องเป็นอาหารเฮาบ่ <laughs> แลกเปลี่ยนกัน อ่ะโอเคทุกคนนะถือว่า นี่ครับเฮาถ่ายทอดในทุกคนนะครับส้มเพียงสำนิทเลยนะเดี๋ยวจังได้กะ พูดแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปวิดีโอหน้าหมดเลยทุกคนเดี๋ยวจังได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้สิจบเพียงสำนี้คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพบพอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย